สวัสดีครับส่งงานครับ สตาร์ทรถครับ สตาร์ทรถมาเป็น daylight กดซ้ายขวานะครับ ไฟเลี้ยวครับ ต่ำครับ สูงครับ projector จากทางร้านเป็นไฟ xenon สูงต่ำในตัวเรามาดูแสงหน้ารถกันนะครับ แสงเข้มๆกันออฟคมๆเลยนะครับสูงครับ มาดูผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ ขวาครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ ได้เข้ามาอัปเกรดเป็น BI-VOX 9.1 พร้อมประหลาดที่ตัดวงแหวนเบียมตานะครับ และ daylight ออดี้นะครับ ขอทางครับ กดซ้ายขวาเลนเกียร์เลยนะครับ สนใจงานดีๆติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ